มีใครเพิ่งมาครั้งแรกไหมทุกคน ชูมือหน่อยชูมือหน่อยนะครับมีใครเพิ่งมาครั้งแรกไหมครับ มีไหมมีไหมมีไหมนะครับ สวัสดีสวัสดีครับผมนะงวดนี้รัฐบาลนะครับฟัน6นะทุกคนนะใครที่เข้ามาดูครั้งแรกบ้างมีไหมเอ่ย มีไหมใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก มีบอพี่น้อง <laughs> นะครับ <coughs> ก็ งวดก่อนนะครับงวดก่อนก็เป็นตัวนี้นะเป็นชุดนี้เนาะ นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับซองนะครับ ซองเป็นยังไงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเปิดปกตินะผมเปิดก่อน ออกนะครับผมเปิดก่อนออก 2-3 วัน นะครับผมเปิดก่อนออก 2-3 วันนะครับนะแต่วันนี้นะครับ มาให้นะครับมาให้ในกลุ่มนะ ตามนี้เลยนะครับทุกคน ตามนี้เลยครับ <coughs> ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับนะ คือส่วนนี้นะครับส่วนนี้งวดนี้นะครับส่วนนี้นะครับ เข้าไปเอาในกลุ่มนะสำหรับ3ตัวนะครับนะ แล้วก็ตัวแดงๆนี่พี่น้องนะครับตัวแดงๆตัวแดงๆเนี่ย <coughs> ตัวแดงๆเนี่ยตัวฟันเนี่ย นะครับ ตัวฟันเนี่ย นะครับอันนี้ก็เข้านะครับ16นะครับคันจำได้ดีนะครับ0330เนาะนะครับตัวแดงหมัดเดียวนะครับนี้คือหมัดเดียวนะทุกคนนะนี้คือหมัดเดียวนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับซองผมนะจะมีแค่นี้นะครับนะ น่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุนก็เช็คดูนะครับเช็คดูนะครับว่า น่าลงทุนบอนะครับทุกคน นะ ก็ <coughs> ส่วนนี้นะครับ3ตัวตรงนะครับ3ตัวตรงเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับไลฟ์สดตอนนี้3 ทุ่มนะครับ1 นาทีนะครับไลฟ์สดตอนนี้3 ทุ่ม 1 นาทีนะครับประจำวันที่11 มกราคม 2564นะครับเจอไลฟ์สดนี้ที่ไหนนะครับอย่าไปคลิกลิงก์นะครับอย่าลงคลิกลิงก์นะครับ ไลฟ์สดตอนนี้3 ทุ่ม 1 นาที วันที่ประจำวันที่ 11 มกราคม 2564 นะครับผมนะ ใครอยากได้หมัดเดียว หรือ 3 ตัวนะครับนะ หมัดเดียวคือนี่แดงจึงเครื่องนะครับฟันให้พร้อมนะครับงวดนี้ฟัน 6 นะครับ หมัดเดียว เข้าไปเอาในกลุ่มนะหมัดเดียวเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับผมกลัวมันอั้นนะครับ ตามนี้เลยเด้อพี่น้องนะครับ <coughs> วันนี้นะครับ งวดนี้ตามนี้เลย ฟัน 6 นะครับ รัฐบาลงวดนี้นะครับฟัน 6 นะครับฟัน 6 นะ รัฐบาลงวดนี้ฟัน 6 นะทุกคนนะครับ นะฟัน 6 นะหมัดเดียวกำลังมานะครับหมัดเดียวกำลังเดินทางนะครับ หมัดเดียวกำลังเดินทาง <coughs> หมัดเดียวกำลังเดินทางมานะครับ <laughs> นะ หมัดเดียวกำลังเดินทางกำลังสิสรุปได้แล้วนะครับรีบเข้าไปเอานะครับถ้าช้าช้าอดอันควันผม มาว่าผมว่าได้เลยเพราะว่าผมบอกแล้ว นะครับ ถ้ากลัวไม่ทันรีบเข้าตอนนี้เลยนะครับแอดเข้าไปนะครับ TOEY HD มีแอดข้างหน้านะครับทุกคนนะ แอดเข้าไปได้พี่น้องนะครับ วันนี้ฟัน 6 นะครับ ช่วงนี้นะครับกำลังขายปุ๋ย <laughs> มีใครสนใจ <laughs> กำลังผลิตปุ๋ยนะครับ นะครับบนหรือล่างเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับเดี๋ยวจะออกมาบอกนะครับ <laughs> นะครับมีใครมาเพิ่งมาครั้งแรกไหมทุกคนนะครับมีใครเพิ่งมาครั้งแรกไหม สำหรับตัวเปิดนะครับตัวเปิดรัฐบาลนะครับฟังจากปากผมดีที่สุดนะครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าใครจะรู้หรือ ยังไม่รู้นะครับนะ เพจนี้นะครับเพจนี้ชื่อ ผมมาไลฟ์สดเพจนี้นะครับชื่อเพจ คุณเต้ยพาเฮงนะครับเป็นเพจสำรองนะครับทุกคนนะครับ เป็นเพจสำรองนะครับ ตัวเปิดนะครับ อัดกันยาวๆเลยนะครับ ตัวเปิดมีใครเห็นยัง <laughs> ก็เห็นกันเหมือนแล้วล่ะนะครับผมเปิด มานะครับเห็นว่าขนาดผมเปิดเฉพาะในกลุ่มนะครับ มันยังจะอั้นเลยเนี่ย นะครับ ตัวเปิดนะทุกคน ใครเข้ามาดูครั้งแรกผมเต้ยนะครับเจ้าของซองเพจหวยมาแล้วนะครับทุกคนนะ ใช่ครับคนดูเยอะเลยนะ ถ้าเลขไม่เข้าก็ ไม่มีคนดูนะครับ <laughs> เหมือนง่ายๆเลยนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาดึกนะครับนะ วิธีการเข้ากลุ่มเข้ายังไงทำยังไงนะครับ เข้าไปในไลน์นะครับพิมพ์เพิ่มเพื่อนนะครับเพิ่มเพื่อน @toeyhd มีแอดข้างหน้านะครับทุกคนนะมีแอดข้างหน้าแล้วแจ้งแอดมินเลยนะครับต้องการเข้ากลุ่มอาจารย์เต้ยนะครับนะสวัสดีค่ะอาจารย์เต้ยครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะ ก็ แชร์ไปแล้วนะครับแชร์ไปเพจหลักด้วยนะครับก็ ยังไงก็ ติดตามกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับเพจคุณเต้ยพาเฮงนะครับนะแล้วก็ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ครับ โตเปิดนะเนาะโตเปิดตัวใดนะครับ เห็นหลายคนนะครับได้ไปแล้วล่ะนะ ได้ไปแล้วนะครับแต่ยังไม่สรุปนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่4คู่นะครับมันจะมีอยู่4คู่นะเลขที่ผมให้ทั้งหมดนะ <coughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าเฝ้าทุ่มนะครับอย่าเฝ้าทุ่มจนหมดนะครับ ไปหาไว้ก่อนนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้แค่นั้นแหละ สวัสดีครับสวัสดีตัวเปิดนะครับตัวเปิดตามนี้เลยนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลนะ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับ67นะตัวเปิดรัฐบาล67 76นะครับกลับไปหามานะครับไปหานะครับคันเจอยุไซนะครับหยิบไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนนะหยิบไว้ก่อนเลยนะครับตัวเปิดนะอันนี้แค่ตัวเปิดเนาะ ตัวเปิดค่ะ <laughs> เข้าฟรีนะครับเข้าฟรีครับทุกคนนะ3ตัว ตรง เข้าไปเอาในกลุ่มนะครับ พิมพ์ @toeyhd มีแอดข้างหน้านะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับรับรองเข้าฟรีนะครับถ้ามีค่าใช้จ่ายแสดงว่าปลอม 100% อย่าไปเข้าอย่าหลงเชื่อนะครับ อันนี้แค่ตัวเปิดเด้อพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ออกมาแจ้งข่าวสื่อๆนะครับออกมาแจ้งข่าวเฉยๆนะครับแล้วก็ออกมา ไลฟ์สดก่อนนะครับ นะ ตัวเปิดตัวนี้นะครับสำหรับหมัดเดียวก็เข้าไปเอาในกลุ่มเนาะเพราะว่ายังไม่สรุปเลยนะครับ คุณแม่วิไลนะครับ6761แม่นว่าแม่นะ7กับ1ตัวเดียวกันทันเด้แม่เพิ่นว่า นะครับ ก็ <coughs> นี่แหละฟังจากปากผมนี่แหละดีที่สุดเนาะก็อย่าไป หาลังคนนะครับเขาเอาไปหากินก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับนะ เพราะว่า ซองจริงนะครับอยู่ที่เพจนี้นะครับเพจเดียวนะครับซองจริงนะครับเปิดทีเดียว เพจนี้เพจเดียวนะครับไลฟ์สดตอนนี้นะครับไลฟ์สดเวลา3 ทุ่มนะครับไลฟ์สด3 ทุ่มวันที่11เดือนมกราคม2564นะครับผมนะหาไว้เลยนะครับหาไว้เลย67นะครับ67นะ มากกว่าพี่น้องนะครับ ผมบอกคนในกลุ่มไปตัวนี้ละตัวนี้ละผมลงให้ตั้งแต่ วันที่5ผมมั้งนะครับประมาณวันที่4วันที่5นี่แหละนะครับผมจำไม่ค่อยได้นะครับว่าตัวนี้เด้อหาไว้นะครับ บอกแล้วนะครับได้ก่อนแน่นอนนะครับ ได้หลายใบแล้วล่ะ <laughs> คนอยู่ในกลุ่มผม ได้หลายใบแล้วนะครับ ได้เยอะเลยนะครับ นี่แค่ตัวเปิดได้พี่น้องหมัดเดียว3ตัวตรงไปเอาในกลุ่มนะครับ นะ <laughs> ผมยานมันอ่านบ่มีอย่างดอก <laughs> มาว่าท่านอ่านอีกแล้วเดี๋ยวนี้ จ่ายเครื่องราคาอีกแล้วก็สิบ่พากันเอาอีกก็สิบ่น่าลงทุนอีกนะครับ นะเพราะว่า เอาให้มันชัวร์มันก็บ่ชัวร์นะครับนะผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่างวดนี้มันจะมาตัวไหนนะครับก็คือจะงวดผ่านมาแหละ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ แต่ก็นะครับ พอได้ลุ้นนะครับพอได้ลุ้นนะครับ ก็ บอกไว้ก่อนนะครับฟัน6นะ <coughs> ก็ยังไม่ได้เช็คสถิติเลยนะครับช่วงนี้หมกมุ่นแต่กับ น้อยนะครับน้อยกับเหล้านะครับหมกมุ่นอยู่นั่นแหละ นะ <laughs> มีบาร์โค้ดไหมคะ อ๋อบาร์โค้ดอ๋อเอาไว้สแกนมันบอกไม่มีครับไม่มี พิมพ์เข้าไปเลยนะครับทุกคนนะพิมพ์เข้าไปเลยนะ เห็นบอนี่เห็นบอคุณแม่6776ได้มา1ใบค่ะอาจารย์ใช่ไหม ครับบอกแล้วนะครับโอ้ยคนอยู่ในกลุ่มผมทายมา17ใบ17ใบค่ะแอด <laughs> นะครับก็ กดติดตามเพจนี้ไว้เลยนะครับเพจคุณเต้ยพาเฮงนะครับทุกคนนะกดติดตามไว้เลยนะ567หรือเปล่า นะครับ567หรือเปล่าก็ ไม่แน่นะครับทุกคนนะ ผมว่าอยากว่าร้ายแต่มันเคลื่อนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ67นี้ไปหยิบ ไปเลยนะครับไปหยิบ ไปหาไว้เลยนะครับ ก็มั่นใจอยู่นะครับ แต่อย่าลืมนะครับยังเหลืออีก3คู่นะยังเหลืออีก3คู่ที่น่าลงทุนนะครับ ยังเหลืออีก3คู่ที่น่าลงทุนนะ ถ้าฟัง3ตัวนะครับ3ตัวนะครับมันจะ confirm ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะ จะ confirm ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า มันแปลได้หลายเลขนะครับ พอ3ตัวมาปุ๊บ โอ้คนนี้เพิ่นก็สิจับอันนี้ <coughs> คนก่อนนะครับ คนที่อยู่กับผม คนกลุ่มนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มกับผมนะครับ แอดแม่นตัวนี้บอนะครับเพิ่นเอาไอ้เลข3ตัวเนาะที่ผมให้ เอามาตีใส่มัดเดียวนะครับตีใส่มัดเดียวนะครับ มันจะซอย confirm นะครับจะซอย confirm ความชัวร์นะครับว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์นะครับก็ คือเลข1ตัวนะขันเซียนอีหลีนะครับขันเซียนอีหลีขันเพื่อน สำหรับหาลังคนเนาะเขาเจ้าก็ เล่นมานานแล้วนะครับเพื่อนก็จับตีไปใส่ตัวนั่นตัวนี้โยงไปโยงมามันน้อยๆนะครับบอกเลยน้อยๆนะครับแล้วฟันแค่ตัวเดียวนะครับเอาไปจับเล่นเอาเถอะพี่น้องนะครับนะไม่เยอะ บอกแค่นี้เนี่ย <laughs> ผมเริ่มหนาวแล้ว นะครับโอ้ยนอนหน่อยพี่น้อง น่ารักบ่ จู้จู้นะ <laughs> หมดเมื่อนี้มาหมดน่ารักนะครับ โอ้ย <laughs> นะครับ ช่วงนี้กำลังทำปุ๋ยอินทรีย์อยู่พี่น้องนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับทำจากถั่วลิสงคั่วทรายนะครับ ทำจากต้นถั่วนะครับเดี๋ยวผมจะทำออกมา เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับนะเผื่อทุกคนสนใจนะครับมาปลูกผักไว้กินเองนะครับเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์แท้แน่นอนนะครับไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆนะครับ เอาไว้ ใส่ต้นไม้เอาไว้ปลูกกินนะครับใส่สวนยางนั่นโน่นนี่ได้เมื่อสุยางนะครับ โฆษณานะพี่น้อง <laughs> นะครับก็อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานก็จะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าผมก็ไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วแหละแต่ว่า สำหรับรัฐบาลนะครับ ประมาณวันที่13 14นี่แหละนะครับ นะ13 14เจอกันอีกทีนะครับจะมาเล่าเรื่องรัฐบาลอีกนะครับ <coughs> คุณเต้ยพูดน่ารักดีค่ะขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับนะผมไม่ค่อยด่าใครหรอกทุกคนนะครับตั้งแต่ไลฟ์สดมานะครับผมไลฟ์ บ่รู้จักเทื่อนะครับบ่เคยนับนะครับ แต่ว่าหลายอยู่นะครับตั้งแต่ไลฟ์สดมาผมเคยด่าคนอยู่2เทื่อนะครับ คือมันเกินไปนะครับ <laughs> แล้วหลังจากนั้นคือไม่เคยด่าใครเลยนะครับนะ เพราะว่ามันน้อยนะครับ ผมก็พยายาม save ตัวเองด้วยแหละนะครับ ส่งบอนอปุ๋ยเพชร อย่างปุ๋ยเพชรบูรณ์จ้ะใช่ไหมอยู่เพชรบูรณ์มันบ่ครับ ถ้าส่ง ต่างจังหวัดนะครับถ้าส่งต่างจังหวัดมันก็ หลายกระสอบขึ้นโอ้เดี๋ยว ช่วงนี้ผมกำลังสีเฮ็ด5 กิโลกับ10 กิโลนะครับปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับ มีใครไม่ทันบ้างขอเก็บคนตกหล่นหน่อยทุกคนมีใครไม่ทันบ้างครับทุกคนนะ พิมพ์มาหน่อยนะครับไผ่บ่ทันพิมพ์มานะครับเดี๋ยวเอาให้ดูอีกครั้งนะครับอีกครั้งแล้วแคปไว้เลยนะครับ แคปไว้แน่พี่น้องนะครับ <laughs> แคปไว้หน่อยทุกคนนะ ครับชื่นชม ครับผมพยายามนะครับพยายามที่สุดแล้วนะทุกคนนะ ผม ทุกครั้งและทุกงวดนะครับผมเก่งคักๆนะครับเก่งคักๆและพยายามที่สุดนะครับ เข้าไม่เข้า ช่างมันนะครับ สำหรับผมเด้ นะครับเพราะว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะครับบ่แม่นผมบ่เล่นนะครับผมก็จัดหนักคือกันนะครับ นะครับ <coughs> ได้ก็ได้ด้วยกันนะครับ บ่ได้ก็บ่ได้นำกัน นะครับ <laughs> แต่ก็อยากได้แล้วพี่น้องนะครับไผสิบ่อยากได้เนาะไผสิบ่อยากถือแม่นบ่ ทุกคนได้ผมก็ได้แหละ บ่ส่ำนี้ล่ะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมเล่นทุกคนก็เล่นนะครับ <coughs> ผมก็เลยคัดเอามาพิเศษนะครับ <laughs> ไม่ทันใช่ไหมเห็นหลายคนเลยนะครับใครไม่ทันพิมพ์มาไม่ทันนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีนะครับทุกคนนะ ใครไม่ทันนะครับเยอะเลยนะโอเคจ้ะ นะครับบอกไว้ก่อนนะ ฟัน หก ตัวเปิดตามนี้เลยนะครับ6 7นะครับแคปไว้เลยนะครับนับ1 ถึง 5นะ1 2 3 4 5ขอบคุณครับ ใครไม่ทันนะครับนาทีที่32นะครับใครไม่ทันนาทีที่32รีบกลับไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ นะ เมื่อวานก็ยับนะครับเมื่อวาน3ตัวหน่อย3ตัวนะครับวันนี้เจาะเข้าหน่อยเดียวก็เสียดายอยู่นะครับแต่ก็ได้ทุนคืนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ อาจารย์พูดเหมือนพระเอกหมอลำเลยไม่แม่นบ่ครับ ผมเป็นหมอแคน <laughs> โบเล่นนะครับไม่เคยเป็นหมอลำนะครับแล้วก็ไม่เคยเป็นหมอแคนนะครับ <laughs> สำเนียงมันได้ซื่อๆนะครับขอบคุณล่วงหน้าค่ะไม่เข้าไม่เป็นไรเนาะนะครับ ครับไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับก็ขอแค่มัน น่าลงทุนแหละนะครับขอถามหน่อยทุกคน งวดนี้ดับตัวไหนทุกคน งวดนี้มันดับตัวไหน ผมไม่ค่อยได้ศึกษาได้ไอ เลขดับอย่างเนี่ย มันดับตัวไหนครับทุกคน ผมบ่ค่อยได้ศึกษาบ่รู้เลยล่ะนะครับ เลขดงเลขดับดับตัวใดอีหยังจังใดนะครับ ก่อนหน้านี้เห็นมันดับหลายอยู่ได้ล่ะ <laughs> ได้ยินแว่วๆนะครับดับ3 3โพนะครับ ดับ2 2โพนะครับ มันดับอีหลีบอสันเนี่ย <laughs> ผมก็เลยงง เลขดับผมก็ว่าจะศึกษาอยู่นะครับ <laughs> ดับจังใดบุนะครับ ขอบคุณมากครับผมได้เงินไปทำบุญแล้วนะครับ ก็ นะครับก็เห็นหลายคนเลยนะครับ ได้3ตัวตรงไปนะครับ อาจารย์ขอเลขบัญชีหน่อยนะครับ อาจารย์ขอร่วมทำบุญหน่อยนะครับคือ ผมขอรับไว้เพียงน้ำใจนะครับทุกคนขอรับไว้เพียงน้ำใจนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ ขอแค่ติดตามผมก็พอแค่นั้นแหละนะครับนะ อย่างอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะนำเงินส่วนนั้นไป เฮ็ดบุญเนาะซื้อสังฆทานนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ 1,600 กว่าคนนี้นะครับนะ 1,600 กว่าคนนี้นะครับที่เรามาเจอกันนะครับมันก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ เฮาอาจเคย ทำบุญร่วมกันมานะครับอาจเป็น บ่รู้อะ ชาติปางใดเนาะนะครับผมก็ บ่ขอรับไว้นะครับเพราะว่ามันก็คือการลงทุนอีกแบบนึงนะครับ มันก็มีความเสี่ยงสูงพร้อมนะครับความเสี่ยงสูงนะครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับการลงทุนนะครับมันก็เป็นอีกการลงทุนอีก อย่างหนึ่งนะครับผมก็เลยไม่กล้า เรียกรับใดๆนะครับผมถึงบอกนะครับเข้าไปเลยเข้าฟรีเข้าได้ทุกคนนะครับ คันเสียเงินนะครับ คันเสียเงินแคป ส่งมาให้ผมเลยนะครับ นะ ผมอนุญาตให้ด่าเลยนะครับ ผมบอกปานนี้แล้วนะครับ <laughs> อนุญาตให้ด่าเลยนะครับคันเสียเงินนะครับ ด่าเลยด่ามาเลยนะครับเพราะว่า ผมให้ฟรีนะครับนะให้ฟรีให้เข้าฟรีทุกคนเลยนะครับเพราะว่า ก็ตอบแทนที่ทุกคนสนับสนุนผมนั่นแหละนะครับใครติดตามผมมาตั้งแต่เริ่มแรกไลฟ์สดครั้งแรกผมยังจำได้นะครับใครที่ติดตามผมมาผมไม่ลืมนะครับเว้นแต่ว่าสิเปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยน รูปประจำตัวเฟซนะครับเพราะว่าผมจำว่าได้นะครับ <laughs> ผมจำได้ผมก็ทักนะครับแต่บางทีผมก็อ่านไม่ทันนะครับก็ยังไงก็สวัสดีย้อนหลังสำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผมนะ ซองเปิดวันไหนซองเปิดวันไหนก็ ประมาณ13 14นี่แหละนะครับ นะแจ้งไว้ก่อนนะครับ13 14นี่แหละ นะทุกคน ติดตามไว้นะครับ <laughs> ติดตามไว้ นะครับ <laughs> เมื่อนี้ไปโกนหนวดมานะครับ <laughs> โกนหนวดมาคนละคนเลยนะครับ ตั้งแต่เข้ากลุ่มมาส่วนใหญ่เลขเข้าใช่ไหมครับทุกคนนะอยากถูกบ้างค่ะ ได้เงินค่าอาหารเด็กๆมาจรครับ เนี่ยไอเรื่อง มาจรจัดนี้ทุกคนนะ ผมก็ เคยเลี้ยงนะครับแต่ก่อนผมเคยทำงานนะครับแต่ก่อนเคยทำงานอยู่ กรมทางหลวง นะครับ ก็ มีหัวหน้าแหละเพิ่นเลี้ยงหมาจรนะครับอันนี้คือเขาแนะนำมานะครับสำหรับใครที่ทำงานไกลบ้านนะทุกคนทำงานไกลบ้านหรือ ไปเฮ็ดงานแบบบ่ได้อยู่ติดหม่องนะครับคือ เฮ็ดงานแบบคือต้องเดินทางตลอดนะประมาณนั้นนะครับผมแนะนำนะครับให้เลี้ยงหมาจรจัดไว้นะครับ สักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าชีวิตคนจรเนาะชีวิตคนจรนะครับ เขาไปเอามา จรมาเลี้ยงเนี่ยก็คือมันจะเฮ็ดให้เฮาแบบเฮ็ดให้ อาชีพการงานเฮามันมั่นคงนะครับ ให้อาชีพการงานเฮามั่นคง ให้เฮาบ่ได้จร บ่ได้จร บ่ได้จรจนเกินไปบ่ได้ไปต่างจังหวัดไปนั่นไปนี่นะครับ ให้ชีวิตเฮามั่นคง อันนี้ความเชื่อนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลก็ว่าได้นะครับ ผมนะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ผมก็ <coughs> ได้ยินจากเขาเจ้ามาคือกันนะครับ <laughs> ครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคำชมเนาะก็ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะ เดี๋ยวไลฟ์สดตอนนี้ไลฟ์สดไปได้แล้ว 38 นาทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่กดติดตามนะครับผมนะ <laughs> ไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมนะครับ ออกมาไลฟ์สดอยู่นี่ คันบ่มีคันล่องเบิงนะครับ ถ้าผมออกมาไลฟ์สดแล้วไม่มีใครดูนะครับ นะ อันนั้นคือ <laughs> น่าเป็นห่วงนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ออกมาดูกดไลค์กดแชร์ซอยกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคดีทุกคนนะครับนะงวดนี้ก็อย่าให้พ้อคนจนนะครับ ขอให้พบเจอแต่คนรวยเศรษฐีทุกคนนะครับผมนะ อ่ะ 3 ทุ่ม 25 นาทีแล้วทุกคนนะหาหลับหานอนนะครับ พักผ่อนสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับผมนะ ใครที่เข้าไม่ได้ทักแชทผมมานะครับนะทักแชทผมมานะ ก็จากกันไปนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยทุกคนนะครับร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องนะครับนะงวดนี้อย่าลืมฟัน6นะครับ หาไว้ 6776 นะครับ หาไว้เลย 6776 นะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ไปแล้วพี่น้อง